ไปฟังค่ะว่าบอสบอยสิตอบว่าจั่งใดเนาะค่ะ ถามว่ามีแฟนไปค่ะ
หัวหน้ามีแฟนไป หัวหน้ามีแฟนไป แม่ ผมขออนุญาตไปตอบอยู่ศาลได้บ่ครับ เอ้าแม่กสิกูจักอยู่ตัว อันใดก่อน โอ้อันอันใดก่อนครับแม่ หัวหน้าบอยศิริชัยมีแฟนไปผมเป้าพื้นผมผมก็คิดว่าเจ้าของมีแล้วเด้
ได้ฟังแล้วก็เขินเนาะค่ะพี่น้อง คิดว่าเจ้าของเป็นแฟนบอสจั่งซี้ซั้นเดะ จั่งแม่นเขินคักเนาะค่ะ ตารักเนาะค่ะ บอสตารักเนาะ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องสาวหล้านำเด้อค่ะ สำหรับช่องน้อยน้อยเนาะค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย